สวัสดีเจ้าทุกท่านอยู่กับครูกุ้งนางเจ้า วันนี้ครูกุ้งนางจะมาสอนทุกท่านพันอกยังไงแบบง่ายๆสไตล์ครูกุ้งนางนะเจ้าเนาะอันดับแรกเลยนะเจ้าเราต้องมีพันอกข้างในไว้ชั้นหนึ่งก่อนนะเจ้าเนาะเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเราก็นำพันอกข้างนอกเนี่ยมายัดตรงข้างแบบนี้เลยเจ้า พันรอบข้างบนหนึ่งรอบ แล้วก็นำลงมาพันข้างล่างแหมหนึ่งรอบนะเจ้าเนาะ พันอกติดครูกุ้งใจจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรกว่านะเจ้าเนาะก็ทุกท่านลองวัดตามขนาดของตัวเองได้เลยนะเจ้าเนาะ นำมาพันข้างล่างเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้นะเจ้าเนาะก็นำมาพันข้างบนอีกรอบนึงนะเจ้า ค่ะ แล้วก็ดูจับจับอ่าปลายผ้าอย่างนะคะเนาะดูให้แบบว่า เรียบสวยงามเก็บขอบผ้าอย่างนะเจ้าเนาะเรียบร้อยแล้วเราก็นำมายัดตรงข้างๆนะเจ้าปลายผ้าที่เหลือนะเจ้าแค่นี้เองนะเจ้าง่ายขนาดเลยนะเจ้าเนาะทุกท่านลองนำวิธีเทคนิคของครูกุ้งไปใจกันได้เลยโดยที่บ่ต้องได้ใส่เข็มกลัดอะไรอย่าง รับรองว่าแน่นและอยู่นะเจ้าเนาะบ่หลุดแน่นอนนะเจ้าเนาะลองนำไปใจนะเจ้า